สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาข้ามเกาะ จากสิงคโปร์ไปเกาะเซ็นโทซ่านะฮะเป็นสวนสนุกนะครับ โดยเราจะไปซื้อบัตรนะครับ ที่ตรงนี้ครับผมที่ซื้อบัตรไปเกาะเซ็นโทซ่านะฮะ โดยเราจะขึ้นรถรางไปบัตรมูลค่าสี่เซนต์นะฮะไปอย่างเดียวนะฮะส่วนขากลับนั่งฟรีนะครับ โดยเราจะไปลงที่สถานีเอ่อวอเตอร์ฟรอนต์นะครับ เนี่ยครับหน้าตาของบัตรนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ โดยเราเอ่อหลังจากได้บัตรแล้วนะครับ เราก็จะไปขึ้นรถรถรางนะครับเนี่ยครับ ซึ่งสถานีที่เนี่ยมีสี่สถานีนะฮะ สถานีที่เราขึ้นก็คือ Harbour Front Waterfront Ambient Front แล้วก็ Beach Station นะครับ โดยเราจะไปลงที่เอ่อ Harbour Front นะฮะ เนี่ยครับ รถรางนะครับ จอดรอเราอยู่แล้วนะครับ หลังจากเราขึ้นมานะครับผม เราก็จะถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เนี่ยครับ ถึงแล้วครับสถานี Waterfront นะครับ ที่จะลงไปดู Universal Studio นะฮะ ซึ่งเป็นสวนสนุกแห่งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ แล้วก็จะเปิดอีกที่ที่ดูไบเร็วๆนี้นะครับ โดยข้างในก็มีเครื่องเล่นมากมายประมาณ ยี่สิบสี่ ชนิดนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเซ็นโตซ่าสิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ
เนี่ยครับ รอบๆของเอ่อเกาะเซ็นโทซ่านะครับ ใกล้ๆกับ Universal นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สัญลักษณ์ Universal นะฮะก็คือเอ่อรูปโลกนะครับที่เขียนว่าเอ่อ Universal นะครับผมเนี่ยครับ หลังจากที่เรามาถึงนะครับ เราก็จะเอ่อถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ เพราะเราเดินทางมาไกลนะฮะจากเมืองไทยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ แต่คนก็เยอะมากนะครับ เราก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบวิดีโอทำแบบให้ดูนะฮะเนี่ยครับ ถ่ายแบบวิดีโอทำแบบนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเซ็นโทซ่า บริษัทยูนิเวอร์แซล สิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูความสวยงามนะครับ ของ Universal นะครับ
ให้ดูรอบๆรูปโลกนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นะครับ โดย เอ่อ Universal นะฮะ เป็น เป็นสวนสนุกนะครับ อยู่ในเครือ Universal นะครับ มีเครื่องเล่นมากมายนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชนิดนะครับ ซึ่งค่าเข้า ประมาณ เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ ค่าเข้าสวนสนุกก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะครับผม แต่วันนี้เวลาน้อยผมก็ไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับ โดย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะกลับไปเกาะสิงคโปร์เหมือนเดิมนะฮะ โดยขึ้นที่สถานี Waterfront นะครับ นี่ครับสถานีเอ่อ Waterfront นะครับ โดยไม่ต้องเสียตังค์นะขึ้นกลับฟรีนะฮะ ขามาเสีย สี่ ดอลลาร์นะฮะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย บาทไทยนะครับ ขากลับนั่งไปฟรีนะครับ เนี่ยครับ รถมาแล้วครับผม รถรางนะฮะ สีน้ำเงิน โทษทีครับ สีฟ้านะครับ ก็เหมือน บี ที เอส บ้านเรานะฮะ เนี่ยครับ หลังจากคนลงนะฮะ ซึ่งรถสีเขียวคันนี้นะฮะ เขาเดินทางมาจากสถานีอิมเบียนนะครับผม เอ่อ หลังจากเราขึ้นรถแล้วนะครับผม เราก็จะให้ดูช่องทางอีกสองช่องทางนะครับ ที่สามารถมาเกาะเซ็นโทซ่าได้นะครับ ก็คือเส้นทาง เอ่อ กระเช้าลอยฟ้านะครับ ซึ่งมีค่าบัตรอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์สิงคโปร์นะฮะ ก็ประมาณ แปดร้อย บาทนะฮะ เนี่ยครับกระเช้าลอยฟ้าสิงคโปร์ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ อันนึงก็คือทางเดินนะฮะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์นะฮะ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ เนี่ยครับทางเดินไปเกาะเซ็นโทซ่านะครับ ค่าผ่าน หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ สิงคโปร์ นี่ครับ เราก็มาถึงสถานีฮาร์เบอร์ฟรอนต์นะครับ ซึ่งเป็นสถานีที่สามารถ ต่อรถไฟฟ้ารถเมล์ไปเที่ยวที่อื่นได้นะครับ นะครับ รถมาถึงสถานีแล้วนะครับ ดูไปดูมาก็เหมือน เอ่อ บี ที เอส บ้านเรานะครับ หลังจากรถมาถึงสถานีนะฮะ เราก็เดินลงนะครับผมเพื่อไปเกาะสิงคโปร์นะครับ โดยจะสังเกตว่า รถรางเนี่ยจะไม่มีคนขับนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีคนขับนะครับ ก็ เชิญติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ